Topsun เขาจะ ตีตาตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็โต๊ะจะตีตาตรงนี้นะครับ นะสำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับ ผมจะวางลิงก์เอาไว้นะครับหรือว่า ทำตะกร้าไว้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ จะมารีวิวโต๊ะ แบบพับได้ของแบรนด์ Topsun นะครับ แล้วก็จะมีเก้าอี้อยู่ 2 ตัวนะครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวนี้เลยนะครับ เป็นโต๊ะพับได้ เขาจะให้ เป็นถุงแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเหล็กของมัน วิธีการเปิดก็แบบนี้นะครับ ทางนี้ทางนี้ อันนี้ เอาทางนี้ให้มัน เป็นขาตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ง้างออกตรงนี้ก่อน ดี สังเกตที่ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกของมันนะครับ นี่สองอัน ก็มา ปิดเข้าไป โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเก้าอี้2ตัว เปิด อันนี้เปิดแบบเร็วมาก เสร็จแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ของ Topsun เขาจะ ตีตาตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็โต๊ะจะตีตาตรงนี้ครับ เราสามารถนั่งได้แบบนี้เลยครับ โอเค นะสำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับ ผมจะวางลิงก์เอาไว้นะครับ หรือว่า ทำตะกร้าไว้นะครับ โอเคครับผม แล้วก็การเก็บ มันก็ง่ายๆนะครับ เก็บแบบนี้เลย ก็เก็บแบบ เหมือนเดิมเมื่อกี้เอาขามันขึ้นนะครับ มันไม่เอาขึ้น พับแบบนี้โอเคแล้วก็ใส่กระเป๋าได้เลย โอเคใครสนใจก็ไปกดเอานะครับผม ได้